สิบหกปีเท่านั้นครับเด็กจากชุมพร โอ้โหเกือบ มาถึงจ้วงก่อนเลยครับนักมวยจากอิหร่าน
เพชรพยับนี่ถือว่าเป็นห้านับเจนแรกนะครับเจอกับจาวิตอซิวาครับรอกันห้านับครับ แหมวันนั้นต้องบอกว่าเวทีนี่เดือดลุกเป็นไฟเลยครับมาดูฟอร์มของเพชรพยับวันนี้กันบ้างครับเจอกับนักมวยอิหร่านครับ แหมกาดแน่นๆเลยครับเดินเข้าใส่เลยครับเพชรพยับโอ้ยฟันศอกมาแล้ว ศอกนำไปก่อนครับแต่ว่าทางด้านของซาเด็กนี่ก็มีศอกงัดมาเหมือนกันครับ โอ้ยลื่นครับลื่นลื่น
ไม่มีกลัวอยู่แล้วนะครับเพชรพยับ
แม่มีหมัดอัปเปอร์คัตน่ากลัวครับซาเด็กฮาไซมี่ เพชรพยับก็ไม่กลัวครับ เดินเข้าไปครับแม่กะฟันศอกยังห่างอยู่
อืมดูครับไอ้หนูวัยสิบหกปี หัวใจแข็งแกร่งเหลือเกินครับยกกาดสูงๆนะครับ รอปักรองัด ไม่ใช่หวานข้าวดำนานะครับนี่ปักด้วยศอกโอ้ยดีว่าเป็นปลายหมัดแล้วอยู่ข้างเชือกนะครับ
โอ้โหถีบหน้า
ใส่ทิ้งทั้งหัวไหล่เลยครับ โอ้โหดูครับกะเอาน็อกเลยครับ
แหมเรียวแรงเด็กมันดีจริงๆครับวัยแค่สิบหกปีครับร้อนฉ่ำร้อนชาครับ
เอาครับก็ไม่ประมาทครับ ยกกาดสูงๆแต่ว่าโดนตัดลำตัว เดินตัดเวทีวางแข้งครับเอาแล้วครับ จิ้มด้วยขวา
โอ้ย อ้าวหลุดครับหลุดหลุดฮาเซมี่เดินตามเข้ามาแฮะไม่มีจังหวะครับ แม่แกจะวิ่งไปไหนครับเป่าปูบอก เด้งดึงเด้งดึงครับ ทรงนี้ แม่ไต่ไปพี่พับอ่าพับในครับคนละที โอ้เวียงครับล้มลงไป โอ้โหมาอัปเปอร์คัตแบบรัวๆครับถีบหน้าเลยครับซาเด็กฮาเซมี่
แม่ฉลาดครับ ลูกนี้นั้นถือว่าผิดกติกานะครับ ประเภทพอจะโดนอาวุธทิ้งตัวทิ้งตัวนี่ถือว่าเปรียบคู่ต่อสู้ครับ มวยไทยมีหลักมีเหลี่ยมมีลูกบังลูกกันอยู่นะครับ
ยกกาสูงๆเดินเข้าไปครับเตะซ้ายไม่ถึงครับ โอ้ตัดลำตัวคืนฮาเซมี่ฮุกซ้ายสวยครับ
แม่
โอ้ยเจอขวา
อุ้ย โดนไม่โดนก็ยังเสียวแล้วครับอาวุธของเพชรพยับ ทิ้งทั้งตัวหวดทั้งไหล่จริงๆครับแม่ เอาลากมาจากชุมพรงัดเอาล้มลงไปยังไม่โดนอะไรครับ
แหมคลำจมูกแล้วครับไม่มีอะไรครับเพชรพยับครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับยกนี้ครับเพชรพยับโอ้โหเตะขวาครับมีอาการโอ้ยเตะข้ามศีรษะไปอีก แม่ต้องระวังหมัดของซาเด็กฮาเซมี่ครับ แต่ว่าโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าอะดรีนาลีนเนี่ยมันหลั่ง เยอะจริงๆครับทางด้านเพชรพยับครับไม่กลัวไม่เกรงไม่เจ็บไม่ปวดครับ
ลงทุนเอาใช้โครงเกี่ยวนะครับทางด้านของอาเซมิ
โอ้ย
เอาโดนครับทางด้านเพชรพยับโดนแล้วโดนขวาโดนลำตัวโดนหน้าเอาเอาเอา เป็นเรื่องธรรมชาติครับ มีได้มีโดนเอาโอ้ยหนึ่งสองเข้าไปครับ
โอ้โห
หล่นไม่หล่นครับ หล่นไม่หล่นครับ
แม่ดักซ้ายดีครับซ้ายยังสวยครับเพชรพยับครับ ซาเดกฮาเซมี่นี่ก็กะเช็คบิลเลยครับเห็นอาการของเพชรพยับ ตุยลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวครับอ้าวซ้ายยันขวาว่ายังไงยังไม่ออกครับขวาตามมา ต้องหมุนออกมาครับโอ้โห แข้งขวาออกสวยครับเพชรพยับ
แม่ เล่นเอาหยุดไปเหมือนกันครับฮาเซมิ
แม่จังหวะจู่โจมเข้ามานี่เสียวจะโดนเพชรพยับบวกจริงๆครับฮาเซมี่
ก็ต้องเสี่ยงต้องแลกอย่างนี้แหละครับเพชรพยับนั้นถ้าวางแข้งให้ยาวๆนั้นน่าจะดีกว่าครับไปแลกหมัดนี่เสียวนะครับฮาเซมิ speed หมัดนั้นเร็วกว่านะครับคล่องกว่าครับ ไปเตะสูงหลุดอีกแล้ว ถีบไว้
แม่แกฉลาดนะครับพยายามจะต่อยลำตัวทอนกำลังของเพชรพยับก่อนครับซาเดกฮาเซมี่ โอ้โหหมัดนี่มารัวๆเลยครับ เลือดกำเดาก็มีซึมๆเลยครับเพชรพยับเจอกำปั้นเข้าไปหลายขนาด ไม่ดูกล้าๆกลัวๆครับฮาเซมี่ครับกลัวลูกสวนลูกบวกของเพชรพยับ
จังหวะไล่เพลินๆนี่โดนจึ๊กเดียวนี่ชะงักได้นะครับ เอาครับนี่ครับ อย่าลืมแข้งครับ อย่าลืมแข้งไม่ใช่อย่าลืมฉันครับอย่าลืมแข้งครับเพชรพยับ แข้งนั้นดีอยู่แล้วครับแต่อย่าเตะสูงนั่นแหละครับมันไม่มีอะไรหุ้มนะครับหน้าแข้งโอ้ยย่อหลบ
แม่ตอนนี้ว่าดูอ่อนแรงลงนะครับเพชรพยับครับ บุกเยอะโดนแยะครับโอ้ยเข่าซ้ายไป โดนเข่าแล้วก็เด้งดึงเลยครับ ซาเดคฮาเซมี่ถอยกรูดกรูดกรูดออกมา ถีบยันเข้าไปครับ ถีบไปที่หน้าอก
แม่เป่าปูบอกจะหนีไปไหนครับลากมากลางเวทีครับ
พยายามจะเล่นงานลำตัวเหมือนกันนะครับเพชรพยับ เตะลึกใจครับสมกับธีมของรายการครับออกอาวุธกันตลอดครับคู่นี้ พยายามใช้ลูกถีบนะครับฮาเซมี่ แม่ต้องถามแข้งซ้ายเพชรพยับก่อนครับ โอ้ยโอ้ยจะบินครับจะบินครับ <laughs> พี่หมออยู่ตรงไหนครับ แม่จะคล้องมาตีครับยังไม่ได้ครับโอ้โหออกไปครับเจอแข้งซ้าย บุกแหลกแล้วครับยกนี้สำหรับเพชรพยับครับเดินติดติดเดินใกล้ๆต้องอย่าให้ซาเด็กฮาเซมี่นี่ มีกำลังมีแรงหายใจครับมีระยะหายใจ โอ้โหดูครับเข่ามา
อ้าว
แฮ
มา
่
ยืนเป็น เบ็ด เกี่ยวเหยื่อไปเลยครับทื่อๆแข็งๆแล้วเจอวงในเข้าไป วิ่งเข้าไปเข้าร้อยโอ้ยนี่ แหละครับ หนุมานข้ามลงกาหรือว่าเข่าลอยนะครับสวยงามมากครับ
อ่ะยอมไหมยอมไหมซาเดกฮาเซมี่ครับไม่ยอมก็โดนต่อครับโอ้โหดูครับต้องเอา มือลงมาปิดเลยเลยครับ แหมกลายเป็นโรคท้องบางท้องอ่อนไปซะแล้ว อ่ะล้มลงไปถูรูถูกกังครับลุกขึ้นมา แหมยังแสดงความแข็งแรงครับซาเดกฮาเซมี่ครับ ยึกยักยึกยักอ้าวเตะซ้ายอย่าหมดนะครับเพชรพยับอย่าหมดครับ โอ้โหยังไงครับเพชรพยับครับแกช็อตไปดื้อๆตอนนี้ก็ไล่เข้าไปเลยครับซาเดกฮาเซมี่ แหมข้างล่างครับผู้พันรถวันนี้ มาเชียร์ทีมงานของอิหร่านนะครับ ก็ซ้อมอยู่ที่อยุธยาไฟยิมเลยครับซาเดกฮาเซมี่ ตบฮุกซ้ายโอ้โหสับพับนอก เอาละครับตอนนี้ยังไงก็ต้องเร่งต้องรีบแล้วครับซาเดกฮาเซมี่ครับอาศัยช่วงที่เพชรพยับยังอื้อตื้อๆครับอาจจะคิดอะไรไม่ออกครับ
อ่ะ ยังไงครับ สะดุดอะไรหรือเปล่ายังพอได้ครับยังอุ่นใจครับซ้ายดอกนี้ มีผ่อนมีดึงนิดหน่อยครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับแม่แต่ว่าดูครับ ฮาเซมี่นี่เดี๋ยวคลึกเดี๋ยวคักเดี๋ยวรุนเดี๋ยวแรงขึ้นมาครับมาเวลาลอก
อืมหลุดครับ ตามเข้าไปชาร์จเลยโอ้โหเตะเข้าไปครับบริเวณหน้าอก
แม่ดูเหมือนจะแผ่วๆไปนิดนึงครับเพชรพยับ อย่าเอาทรงมวยครับอย่าเอาทรงมวยครับไม่มีครับ หันซอยก้นอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ครับ
อ้าวล้มลงไปครับกลจำเบ้า โอ้โห แรงดีจริงๆครับ ทางด้านของฮาเซมี่ แม่เป่าปูต้องบอกแล้วครับต้องออกให้ห่างเชือกครับ แหมกลัวหลังจะบาดเชือกเลยครับกลัวเชือกจะบาดหลัง และเป็นเพชรพยัคฆ์พอหอมกลิ่นครับโอ้โหต้องบอกว่าบุญเก่าดีครับตุนมาเยอะครับ เอาชนะคะแนนซาเดคฮาเซมี่จากอิหร่านไปไปได้ครับ